ตกเย็นก็จะมีชาวสวนนะคะ เอาทุเรียนบ้านมาขายนะคะ จอดรถขายกัน อันนี้เป็นทุเรียนบ้านของบันนังสตานะคะ ขายกิโลสี่สิบแปดบาทนะคะ คือตามที่ชุมชนก็จะมาจอดขายกันนะคะ ทุเรียนบ้านลูกจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ประมาณกิโลหรือแปดขีดอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เขากำลังจะเจาะให้ดูอยู่ อันนี้ก็ทุเรียนบ้านใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่อ่ะนี่อย่าเพิ่งกินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราจะ ใส่ถุงนะนะ
นี่ก็ขายหมดไปเยอะนะคะ
เดี๋ยวจะใส่เนื้อด้วย
อ่า อ่า นี่นี่เปิดให้ดูละ ขอถ่ายหน่อย
เนื้อไม่ลูกไม่สวยนะ ชิมได้นะ
<laughs>
ป้ายวิ่งไป แล้วก็บางยก
นครยะลานะคะ ตอนนี้เริ่มต้นฤดูกาลทุเรียนสะเด็ดน้ำของจังหวัดยะลาแล้วนะคะ ช่วงเริ่มต้น ทุเรียนยังออกไม่มากนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนบ้านก่อนนะคะ ทุเรียนพื้นบ้าน หลากหลายสายพันธุ์ รสชาติอร่อยจำสายพันธุ์ไม่ได้นะคะ เจ้าของสวนก็จำสายพันธุ์ไม่ได้ค่ะ ที่มาของชื่อชุมชนมาลายูบางกอกเพราะว่าช่วงยุคที่ว่าจังหวัดยะลา มีการทำเหมืองแร่และเหมืองแร่ทองคำกันมาก แทบจะ ทุกอำเภอของจังหวัดยะลานะคะ ก็มี พี่น้องมุสลิมนะคะ จาก กรุงเทพนะคะ มาตั้งชุมชนกันอยู่ที่นี่จำนวนมาก ก็เลยเป็นที่มาของชุมชนมาลายูบางกอกนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ จะเป็นแหล่งซื้อขายทุเรียนแหล่งใหญ่นะคะ ต้องอีกประมาณสองเดือนข้างหน้านะคะ อันนี้ช่วงเริ่มต้นนะคะ ยังไม่เยอะ ทุเรียนถ้าเห็นทุเรียนบ้านออกมาแล้วก็คือทุเรียนสายพันธุ์ก็เริ่มตัดกันแล้วนะคะ แต่จะไม่มาก จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ หมอนทองชะนีก้านยาวอะไรพวกนี้จะเป็นของทางฝั่ง อำเภอยะหาก่อนนะคะ ตำบลตาเชียอำเภอยะหา ตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ตำบลหน้าถ้ำยุโป ฝั่งนู้นจะออกมาก่อนนะคะ ถ้าของฝั่งเบตง บันนังสตาทานโตกงปีนังนี้ต้องรออีกประมาณร่วมสองเดือนนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจังหวัดยะลาเหมือนกันแต่ทำไมถึงทุเรียนตัดได้ไม่พร้อมกัน แต่พื้นที่ก็คือฝั่งทางเบตงนั้นก็คือเป็นภูเขาสูงกว่านะคะ พื้นที่สูงกว่า ข้างหน้าที่เห็นเปิดไฟสว่างนั่นนะคะ หรือมีป้ายไฟสีเหลืองนั้นก็เป็น โรงทุเรียนแผงทุเรียนรับซื้อรับซื้อทุเรียนหมดเลยนะคะ ค่าเช่าที่บริเวณนี้แพงนะคะ เท่าที่ทราบคือล็อกหนึ่งเนี่ย เป็นหมื่นต่อเดือนเลยนะคะ เราต้องทำสัญญาเป็นปีกันเลย จ่ายกันเป็นปี ที่เห็นป้ายไฟสีเหลืองนั้นคืออดีตเป็นปั๊มเชลเก่านะคะ ตอนนี้ก็ หยุดกิจการชั่วคราวทำพื้นที่ให้ทำให้โรงทุเรียนเช่าเช่าที่นะคะ เพราะอยู่ ใกล้สี่แยกประยูบางกอก ได้กำไรกว่า กำไรกว่าขายน้ำมันนะคะ ตรงนี้คือตลาดกลางเพื่อการเกษตรจังหวัดยะลานะคะ ซึ่งมีพื้นที่ให้โรงทุเรียน มาเช่ารับซื้อทุเรียนนะคะ กับผลไม้ทุกชนิดในช่วงฤดูกาลผลไม้ของยะลา แต่ตอนนี้ก็คือ ทุเรียนเพิ่งเริ่มออกเพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็มีแผงทุเรียนมาเริ่มต้นซื้อแล้ว แต่ยังไม่ มากเท่าที่ควรนะ ข้างในเยอะนะคะ หลายสิบแผงเลยค่ะ ช่วงพีคสุดเดี๋ยวมาดูบรรยากาศอีกครั้งนะ นี่แค่ประมาณหกโมงเย็นนะคะ ก็เลย ยังดูว่าน้อยอยู่นะคะ ต้องดึกๆถึงจะเยอะ ตอนนี้มาอยู่สี่แยกมาลายูบางกอกนะคะ แต่เป็นเส้นถนนสาย สิบห้า นะคะ เขตเทศบาลนครยะลา คือเส้นที่ยืนอยู่ตรงนี้คือถนนสาย สิบห้า แต่ถ้าพ้นสี่แยกไฟแดงไปเส้นเมื่อครู่นี้ที่ไปยืนอยู่ก็คือเป็นถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ นะนะคะ แต่ถ้า ถ้าฝั่งซ้ายมือนั้นก็คือเป็นถนนสุขยาง แล้วก็ตรงไปอีกเส้นหนึ่งนั้นก็คือเป็นสุขยางเช่นกันนะคะ ยังอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลานะคะ จะเห็นพ่อค้าทุเรียนรายย่อยก็เริ่มมาเปิดรับซื้อแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องเสียค่าเช่าที่แพงอะนะคะ ทั้งทุเรียนบ้านทุเรียนสายพันธุ์มีตำหนิ กระลอกกินเป็นรูรูหนอน รับซื้อหมดนะคะ คือเวลาขายรายย่อยนี่เขาจะเงื่อนไขน้อยกว่าที่ไปขายแผงใหญ่นะคะ บางทีราคาก็ไม่ได้แพ้กันเลยค่ะ แต่ค่าเช่าแผงข้างในนู้นจะแพงกว่า พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแผงทุเรียนหมดเลยนะคะ อันนี้หน้าการไฟฟ้าจังหวัดยะลานะคะ ที่เขาเขียนก็คือ เนี่ยค่ะถนนสาย สิบห้า นะคะ ฝนตกแล้ว กลับก่อนนะคะ หน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ